สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณวังอิน วันนี้พบกับรายการ LSC4 News ค่ะ เป็นข่าวเด่นฉบับที่ 1 ประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ สพย.4 จัดกิจกรรม CoPs คณะกรรมการควบคุมการปฏิบัติงานก่อสร้างดำเนินการเอง ตามที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ กรมชลประทาน ได้อนุมัติแต่งตั้งผู้ควบคุมรับผิดชอบงานในงานดำเนินการเอง และคณะกรรมการตรวจการปฏิบัติงาน งานจัดทำเอง ตามแผนงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รวม 3 รายการ ได้แก่ 1. งานก่อสร้างอาคารชลประทาน 2. งานก่อสร้างอาคารอื่น ๆ และ 3. งานขยายเขตระบบไฟฟ้า ประปา อนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 พบว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนเป็นคณะกรรมการครั้งแรก มีความต้องการเรียนรู้แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นในเรื่องเดียวกัน ซึ่งเกิดแนวคิดกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติ การควบคุมงานการปฏิบัติงานดำเนินการเองขึ้น ในวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ CKO LSC4 เป็นผู้ดำเนินกิจกรรม พร้อมด้วยคณะกรรมการควบคุมการปฏิบัติงานก่อสร้าง เข้าร่วมกิจกรรม CoPs ดังกล่าว ณ ห้องประชุมฝ่ายวิศวกรรม สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เพื่อสนับสนุนองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนระหว่างเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์กับเจ้าหน้าที่ใหม่ สามารถติดตามและดำเนินการตามระเบียบแผนการดำเนินงานถูกต้องตามรูปแบบรายการละเอียดและข้อกำหนดตามหลักวิชาการ โดยสอดคล้องกับ 4 ลักษณะของผู้ควบงานที่ดีดังนี้ 1. เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ มีความขยันในการทำงาน 2. เป็นผู้ที่มีความเข้าใจในรายการรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะที่กำหนดไว้ในสัญญาเป็นอย่างดี 3. เป็นผู้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คอยติดตามงานก่อสร้างในสนามอย่างสม่ำเสมอ ตลอดระยะเวลาที่ก่อสร้าง เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น แก้ไขได้หรือไม่สามารถแก้ไขได้ก็ตาม จะต้องรายงานให้ผู้ว่าจ้างทราบ และ 4. เป็นผู้ที่มีความยุติธรรม จริยธรรม นายวีรพล ชัยวงศ์ ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลชำนาญงาน หนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมให้ความเห็นว่า ตนเองได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการผู้ควบคุมงานปฏิบัติงานดำเนินการเอง เป็นครั้งแรกที่ไม่มีประสบการณ์ ถือว่ากิจกรรมในครั้งนี้ช่วยให้ตนเองได้รับความรู้ประสบการณ์จากสมาชิกชุมชนนักปฏิบัติ รวมถึงรับทราบแนวทางขั้นตอนการปฏิบัติงาน ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสนับสนุนให้ตนเองปฏิบัติงานได้ตามแผนของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 ได้
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย